เมนูอร่อยวันนี้ค่ะ แกงไข่นะคะ แกงไข่เป็ดค่ะ แกงเผ็ดไข่เป็ดค่ะ ก่อนอื่นเรามาหุงข้าวก่อนนะคะ วันนี้จะมา อ่าสอนวิธีหุงข้าวยังไงไม่ให้บูดค่ะ เราล้างน้ำหลายๆรอบเลยค่ะ ล้างให้ข้าวจนใสเลยนะคะ น้ำซาวข้าวเราก็เก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่น้ำส้มสายชูนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ข้าวเราจะไม่บูดค่ะ หุงไว้ทั้งวันก็ได้นะคะ แล้วก็จะไม่มีกลิ่นของน้ำส้มสายชูในข้าวนะคะ กลิ่นของข้าวหอมมะลิมันจะหอมค่ะ ข้าวเราจะไม่บูดเลยค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูไปแล้วเราก็ไปเตรียมหุงได้เลยค่ะ เราก็มาทอดปลากันต่อนะคะ วันนี้เรามีปลานิลแดดเดียวค่ะ เราจะทอดไปกินกับแกงเผ็ดไข่เป็ดเรานะคะ ทอดให้เหลืองหอมเลยค่ะ อันนี้เครื่องแกงของเรานะคะ ปลาของเราก็ทอดไว้ก่อนค่ะ ทอดไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็มาตั้งกระทะ เพื่อเราจะแกงเผ็ดไข่เป็ดเราค่ะ พริกแกงนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนแกงค่ะ เอาไปลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมเลยนะคะ ให้พริกแกงของเราหอมได้ที่แล้วเราก็เติมหัวกะทิลงไปค่ะ ใช้กะทิผัดจนพริกแกงเราแตกตัวออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมกะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ เราใช้กะทิหนึ่งกล่องนะคะ กล่องกลางค่ะ คนทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้นี่กลิ่นพริกแกงกับกะทินี่หอมนะคะ ปรุงด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หนึ่งช้อน ผงนัวนิดหน่อย แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน เติมน้ำตาลลงไปค่ะ แกงเผ็ดจะออกรสหวานนิดหน่อยนะคะ หวานเค็มค่ะ ถึงจะอร่อย เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมนะคะ ใส่พริกแดงลงไปนิดหน่อย คนทุกอย่างให้เข้าที่แล้วก็ชิมดูค่ะ ชิมรสดูนะคะ เราปรุงรสตามตามใจเราเลยนะคะ เราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตอกไข่เป็ดของเราลงไปเลยค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่ก็ได้ไข่เป็ดก็ได้นะคะ ตอนเราเอาใส่ก็ต้องขยับไม่ให้ไข่ขาวมันติดกับไข่แดงนะคะ เวลาเราตักออกมาแล้วมันจะสวยมากค่ะ ตอนนี้ตอกไข่ใส่เสร็จแล้ว เราก็คนๆพอไม่ให้ไข่ขาวกับไข่แดงมันติดกัน แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ เราก็มาดูปลาทอดของเรานะคะ ตอนนี้ก็เหลืองกรอบเร่งไฟขึ้นเลยค่ะ เพื่อไม่ให้ปลาอมน้ำมันนะคะ ทอดเสร็จแล้วเหลืองกรอบเลยค่ะ เราก็มาดูแกงของเราค่ะ เปิดออกมาโอ้โห ไข่กำลังเซตตัวพอดีค่ะ กลิ่นหอมเลยนะคะ กลิ่นนี่หอมมากค่ะ เราจะเอาสุกมากก็ได้หรือว่าเอา ขนาดยางมะตูมก็ได้นะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไป เรามาดูข้าวเราค่ะ ข้าวที่เราหุงไว้เห็นไหมคะ สวยนุ่มหอมอร่อยค่ะ แล้วก็ไม่บูดนะคะ เก็บไว้ได้ทั้งวันเลยค่ะ อากาศร้อนก็ไม่มีปัญหาเรื่องข้าวบูดนะคะ นี้เราก็มาตักไข่ของเราค่ะ ราดข้าวลงไปเลย หอมเหลืองน่าทานเลยใช่ไหมคะ ไข่แกงเผ็ดไข่เป็ดค่ะ ปลาทอดไข่ก็เยิ้มๆเลยนะคะ แก้วชอบแบบนี้ค่ะ ทานแบบเยิ้มๆนี้มันอร่อย ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอค่ะ